สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ได้ยินข่าวหลายหยังน้อไผฮู้แน่ครับ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เว้าบ่ออกครับเว้าคำเดียวคือว่าว่าเว้าบ่ออกครับ ก็คือข่าวหยังครับ น้องวาสนาเฮาอะเนาะโอ้ยรอดมาจากการ ที่เขาเอา เอาไป โรงฆ่าสัตว์แล้วก็เอามา ได้มาจับฉลากได้มานี่เนาะไปกับไผก็บ่ไปจนได้มันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ มาอยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก็อยู่ก็โดนเติบไว้เนาะตั้งแต่พุ่นนะกรกฎาสิบเจ็ดนะ อ่าตั้งแต่พุ่นนะเนาะมาก็ให้เป็นของอีหล่าตั้งแต่พุ่นมาก็มาอยู่นี่ก็ไม่โอ้ยกำลังงามครับกำลังหนาฮักกำลังงามกำลังอ้วน กำลังเบิ่งดูดีเนาะ โอ้ยเว้าแล้วก็เศร้าหลายครับ จักสิว่าจังไดสงสารครับสงสารแห้ง คิดถึงสภาพที่ตอนว่าถูกรัดคอจังซี่เนาะ บ่มีไผไปเห็นมันฮ้องแล้วเนาะมันฮ้องก็ฮ้องสิบ่แห้งหรอกครับเพราะว่ามันรัดคอนั่นน่ะ โอ้ยเว้าแล้วก็ สงสารอีหลีจักสิว่าจังไดเนาะ แต่ละอย่างแต่ละสิ่งเนาะ เห็นหลายอย่างที่เฮาเห็นเห็นเนี่ยนะเนาะหนึ่งก็เรื่องหยังแน่ครับ หมาน้อยจังซี่เนาะตกน้ำเนี่ยรอดตายจังซี่เนาะ ก็มา ไอ้ โตใดแน่น่ะที่มีหลายเรื่องนะครับที่มีแบบว่าเกิดเหตุบ่บ่ บ่บ่ดีเกิดขึ้นเนาะมันก็ สู้มันนำกันเนาะ อันนั้นมาเรื่อยเกิดมันก็เริ่มสู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเรื่อยๆแต่มันก็ดีมาตลอดอีหยังก็เริ่มดีดีดีมาตลอดเนาะ แต่บ่คิดว่ามีวันมามามาคิดว่าวันหนึ่งอ่ะเกิด สิมาเกิดเรื่องจังซี่กับวาสนาเนาะ เฮาก็คอยฮักคอยแพงว่าเออสิได้ไปเบิ่ง น้องวาสนาแหน่จังซั่นเนาะ ไปมื้อนั้นก็ผมก็บ่ได้ไปเบิ่งเพราะหยังมัน เผาแต่เรื่องเอ่ออันนั้นแต่เรื่องลูกก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งน้องเนาะ เปิดเว้าไปก็ แม้แต่แพะสองตัวก็คือไข้บ่ช่วงนั้นก็บ่สบายก็ เขาลงไอ้เขาโรงพยาบาลเขายังไปหาหมอคือกันครับโอ้ย นี่ก็มาวาสนาบ่เป็นหยังได้อยู่ดีมาตลอด ร่างกายแข็งแรงแต่มาเสียมาเสียเพราะว่า สายอะไรนั่นน่ะ คือมันบ่มีหยังแน่นอนครับทุกอย่าง คงวาสนาก็คงมีวาสนาแค่นี้ที่อยู่กับน้องเนาะ ก็คือคงเกิดมาแค่นี้เพราะว่าตอนแรกก็หลุดมาแล้วจากการฆ่า โรงฆ่าสัตว์ก็หลุดมาแล้วแล้วมานี่เนาะวาสนาก็คือ บอกง่ายๆก็มีวาสนาแค่นั้นล่ะก็ให้ผู้ไปเกิดเป็นสิ่งที่ดีเนาะ ขอให้ไปเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์ที่ดีหยังก็ว่าให้มันเป็นสิ่งดีๆมาอยู่กับน้องอีกก็ได้ ขอให้มัน นี่เขาคงสิเฮ็ดบุญให้เนาะให้เนาะคงสิเป็น เฮ็ดบุญหรือสิเอาพระสวดหรือจังใดก็ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง เฮาก็ได้แค่แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนั่นน่ะให้ซอยกัน อย่าให้มี ทุกข์มีหยังหลายเนาะ ก็ให้อยู่จังซี่ไปก่อน เบิ่งเหตุการณ์ไปเรื่อยๆเนาะว่าสิมีหยังแหน่มีหยังเกิดขึ้นแหน่แต่ละมื้อแต่ละเช้า ก็ถ้าเบิ่งเด้อ มันมีเหตุการณ์เนาะแปลกๆเนาะคนเฮานี่เฮ้ยจักสิว่าจังได เห็นบ่าวโทนบอกว่าสิไปเฮ็ดบุญใหม่เฮ็ดพิธีใหม่ ตรงคอกงัวนะครับ ก็ดีคือกันครับบอกเจ้าที่เจ้าทางให้ฮู้ ก็เรื่องหม่องต้นไม้ใหญ่นำเนาะผมว่าก็ต้นใหญ่ก็มีส่วนนะครับเพราะมันเป็นร้อยปี ต้นไม้เก่าแก่สันบ้านผมนี่สิบ่ให้เฮ็ดหยังเลยต้นไม้บ้านผมเนี่ยอยู่ศรีสะเกษคือกันนะครับแต่บ้านผมนี่ส่วนมากเขาจะบ่ค่อยให้เฮ็ดหยังถ้าต้นไม้ใหญ่ๆจังซี่ครับเขาก็จะเก็บไว้ เอ่อ เก็บไว้จังซั่นนะครับไว้จังซั่นเป็นแบบไว้ไหว้ไว้หยังนะครับ อยู่บ้านผมน่ะมีหลายครับต้นไม้นี่มีหลายต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นใหญ่ๆนั่นน่ะอยู่บ้านผมน่ะมีหลาย ไอ้ก็บ่บ่ให้เป็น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 ของเป็นอันนั้นเลยครับเป็นของแบบ สาธารณะเลยห้ามตัดห้ามหยังเลยครับเก็บไว้จังซั่นครับ เป็นของส่วนรวมในหมู่บ้านจังซี่ครับ ก็คือบ่ให้ไผไปแตะต้องบ่ให้ไผไปยุ่ง เป็นของ ส่วนรวมเลยเป็นสถานที่บริเวณนั้นเป็นของที่ส่วนรวม เนี่ยแถวบ้านผมก็มีครับมีหลายครับต้นไม้ก็คือคนเฒ่าแถวบ้านก็สิบ่ให้ตัด บ่ให้เฮ็ดหยังนั่นนะครับ เพราะมันดนเนาะมันเป็นร้อยปีจังซี่ เบิ่งแน่แฮ่งมันดีดีเป็นกว่านั้นอีก แฮ่งที่ของผมนี่เป็นไอ้ที่บ้านผมเนี่ยเขาเอาไว้เฮ็ดแบบ เป็นเป็นที่เขาปั้นหินแป้นปั้นก้อนหิน ที่เอาไปเฮ็ดปราสาทนะครับ ต้นไม้ตรงนั้นนะโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆครับ แถวแถวนั้นเอิ้นอีปูเออเป็นปูต้าเลยเป็นอีปูต้าแถวหมู่บ้านนะครับก็เป็นของผมบ้านผมนะครับเขาจะเก็บไว้แบบบ่ บ่ให้ตัดบ่ให้หยังเลยเป็นของแบบศักดิ์สิทธิ์คันไผไปตัดนี่ บ่ได้ครับ ไผตัดนี่มีสิทธิ์ตายมีสิทธิ์หยังเลย บ้านผมมัน อยู่บ้านผมได้บ่เกี่ยวกับของอื่นเด้อครับเด้อบ้านผมน่ะ คือไผไปตัดต้นไม้ตรงนี้ เดือนแน่กับหมู่บ้านก็ทะเลาะกันเองครับ แต่ว่าคนไปเฮ็ดได้หยังอ่ะคือล่าสุดนี่เขาก็มีห้ามๆแน่บ่ให้ เฮ็ด วัดไม่ให้บ่ให้เฮ็ดศาลาสุดท้ายศาลาวัดก็ต้องย้ายออกมาจากตรงนั้นครับย้ายออกจากต้นไม้ใหญ่จากปูตาแล้วล่ะเพราะหยัง มันเห็นให้ที่เห็นเห็นเนี่ยผมเห็นเลยนะในบ้านหมู่บ้านผมเนี่ยพี่น้อง ในหมู่บ้านน่ะทะเลาะกันเอง ทั้งทั้งที่เป็น บ้านเดียวกันสนิทกันคุยกันเนี่ยมันก็สิมาทะเลาะกันเองอิหยังกันเองครับ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับมันสิแบ่งพรรคแบ่งพวกจังซี่นะครับ ต่อมาก็เลยมองนี่เขาก็เลยแยกออกให้ออกมาเฮ็ดไอ้แบบว่าพระสิมาอยู่เฮ็ดพระสิมาเฮ็ดวัดจังซี่ ก็ให้พระออกมาอยู่ข้างนอกบ่ได้ให้เข้าไปอยู่ใน บริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับให้ออกมา เพราะมันเฮ็ดให้เกิดเรื่องกันหลายอย่างครับ นี่แหละครับที่บ้านผมเป็นหนึ่งครับเออคือจะตัดบ่ได้ แตะบ่ได้จังซี่นะครับ แม้แต่สิไปเอาหยังในตรงในในป่าต้องไปขอครับต้นน้อยต้นใหญ่หรือว่าสิกินผลไม้ ป่าเนี่ยต้องไปขอครับขออย่างดี โอ้ยบ้านผมนี่มีประวัติแบบ เรื่อง ขนหัวลุกเนี่ยหลายครับ เออในมือหลังผมสิเว้าให้ฟังตั้งแต่ผม เป็นยัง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 หน่อยเนาะยังบ่ในประมาณ คือแต่ก่อนในบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นเป็นทางมันเป็นเป็นป่าครับมันเป็นป่า ก็คือมีมัน ว่าง่ายๆก็คือมันบ่ทันพัฒนาคือซุมื้อเนาะ มันมีทางเอ่อรถรถซุกรถเข็นเฮานั่นล่ะแล้วก็มันมีป่าทั้งสองฝั่งจังซี่เนาะ เฮานี่ไปไสนี่โอ้ย มีสิ่งลี้ลับหลอกหลอนอยู่เลย เดี๋ยวมื้อหลังสิบอกให้ฟังเด้อครับมื้อนี้บ่ทัน เว้า <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังคันคันไผอยากฟังอ่ะเพราะว่าเม่นมาแน่ครับเม่นมาแน่เม่นมาบอกแน่ครับอยากฟังเนี่ยผมสิเว้าเรื่องเรื่องเก่าๆที่ผมเคยประสบ เหตุ กับตัวผมเนี่ยนะเรื่องเก่าๆน่ะก็ประสบเหตุกับตัวผมเนี่ยไผอยากฟังก็เม่นมาแน่เดี๋ยวสิไว้ได้เว้าให้ฟัง คันบ่มีไผเม่นบ่มีไผหยังก็บ่อยากเว้าเด้ครับบ่เว้าไปก็คือเขาฟังบ่ว่าซั่นดอก ก็บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็ จังใดก็เฮาก็ซอย อุทิศส่วนบุญกุศลให้วาสนาเนาะจังใดก็ไปแล้ว มันทุกอย่างคนเฮาบ่มีหยังแน่นอนครับ เป็นจังซี่แหละครับมนุษย์ <laughs> ก็ อย่าลืมมื้ออื่นบอกครับวันที่สองเพลงบอสโจเด้อครับจึงได้ก็ไปเปิดฟังกันไปไล่ไปไปไปแชร์กันเด้อ แล้วก็ ไล่สดน้ำบอกครับสอง สาม สี่ สามร้อยสามสิบสามบาทเด้อครับ สาวหน่อย เพชรบ้านแพงแพงแฟนเพจอย่าลืมเด้อไปซอยกันเชียร์ ผมก็บ่มีอย่างหรอกผมก็อยากเชียร์ผมอยากเว้าผมเว้าเรื่องน้องผมก็อยากเว้าไปนี่แหละครับเพราะว่ามันซึกว่าเออ เฮาก็ต้อง เว้านำนั่นล่ะบอกนำนั่นแหละมันเป็นจังไดล่ะคันเฮามาเว้าเรื่องน้องแล้วเนาะมันกลุ่มเดียวกันเนาะ มื้อนี้บ่ว่าหยังไงครับ มื้อนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ